ดีรอบด้วยครับ
เราเคย
ของแท้ต้องมากับน้องเปียวนะครับ
เสเพมาก่อนตอนสมัยเล่นไทยลีกก็มันได้มันมันได้ตังมาง่ายครับสังคมเพื่อนชวนบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเราแหละครับ ถ้าใครไม่เจ๋งจริงไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆครับ Academy แต่ทุกวันนี้ Academy ของชลบุรีขึ้นมาเยอะมากผมว่าสปิริตในทีมของชลบุรีผมว่ามันยังไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วกันครับพูดแบบแบบนี้ดีกว่า
หลังจากชลบุรีมีไปไหนบ้าง
โอ้ อุดรแพร่
ขออนุญาตถ่ายกับพี่ก้องห้วยไร่ก่อนนะ
ลำปางสงขลาไป <laughs> ไปเยอะเลยครับตั้งแต่ออกมาจากชลบุรีแล้วก็จบที่ศรีเกษสวัสดีครับผมชลทิต
ก็มีมาแล้วครับขอบคุณมาก
จันทคามครับแล้วตอนนี้อายุสามสิบแปดปีครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะมาช่วยร้อยเอ็ด พี บี ครับเพื่อที่จะเล่น semi-pro ครับผมผมเกิดที่จังหวัดมหาสารคามครับผม ก็
ดีรอบด้วยครับ
เราเคย
ของแท้ต้องมากับน้องเปียวนะครับ
เสเพมาก่อนตอนสมัยเล่นไทยลีกก็มันได้มันมันได้ตังมาง่ายครับตอนนั้นเราก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นนะครับแต่ตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มคิดได้แล้วว่าเราต้องดูแลตัวเองเพราะว่าสุขภาพร่างกายมีตังแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้ครับเราก็ดูแลตัวเองไปเรื่อยๆตอนที่ไปเป็นโค้ชอยู่ทีมราศีสไลด์ก็วิ่งเล่นเตะบอลเล่นกับน้องๆครับผมก็สอนเป็นโค้ชด้วยแล้วก็วิ่งเล่นกับน้องๆด้วย
โอ้ทำไม คุณพูดดิ
ตอนนั้นก็
คือไม่ได้ลงคือเข้าตัวจริงมาแล้วตอนนี้คิงก่อนบ่ายไม่ได้ลงใช่ไหมดูแล้วนะโมโมอยู่
หลักแสนครับ สองสามแสนครับตอนนั้นเงินเดือนแล้วมันชีวิตวัยรุ่นนะครับผมว่าทุกคนที่เคยยุคผมเนี่ย
พี่ต้องเต ครับ
ก็น่าจะเคยผ่านชีวิตต้องเที่ยวต้องกินมา
ไป ดูแลไทยบ้านมาแล้วนะครับพี่ก้องห้วยไร่มาแล้วนะครับพี่ก้องได้ข่าวว่าพี่มาจากพิจิตร
บางคนก็อาจจะดูแลตัวเองแต่ส่วนน้อยครับส่วนน้อยที่ดูแลตัวเองเพราะว่าสังคมเพื่อนชวนบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเราแหละครับเพราะว่าแต่ก่อนก็เราเราก็เอาชีวิตที่เราผ่านๆมาเอามาสอนน้องๆที่รุ่นหลังๆว่า
ไป อ๋ออยู่ร้อยเอ็ดโอ้
เราเคยเสเพมาแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นครับผมมันมีแต่เสียกับเสียครับผมเราก็ได้เอามาสอนน้องๆมันเอาชีวิตจริงของเราที่เราเคยผ่านมาเอามาสอนน้องๆครับ
ยต่อ แม่ไปสุวรรณภูมิทำไมเนี่ยนะครับ อาวุธมาสุด
ก็ตอนที่
ถ่ายรูปด้วยกันนะหมดแรงแล้วว่างั้นคงจะ
พี่อนุสิงห์ตัวทองมอบหมายให้ผมเป็นกัปตันทีมอยู่ชลบุรีครับผมผมก็เริ่มเริ่มรู้ได้แล้วว่าผมต้องดูแลตัวเองแล้วผมต้องเป็นผู้นำทั้งในสนามและนอกสนามต้องต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆครับถ้าเรายังใช้ชีวิตเสเพอยู่เหมือนเดิมน้องๆเขาก็จะไม่ให้เกียรติเราแล้วน้องๆก็จะ
เชิญครับถ่ายรูปข้างหน้าครับเออเขาอยากจะถ่ายรูป ไป รายการ วงเวียนชีวิต ผู้อยากถ่ายรูปกับแม็กสามเมตรนี่แหละ ไอ้แม็กสามเมตร
คอยตามเราน้องๆมันเห็นเราทำตัวไม่ดีมันก็จะคิดว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาทำได้มันก็จะเลียนแบบเราครับเพราะว่า
ตะโกนนะครับ แม็ก แม็กสามเมตรสัญญาว่าจะอะไรนะปูนเป็นไง ได้ทำไหมยัง
ทุกวันนี้โลกโซเชียลมันเร็ว
น้องไม่แพ้โอ้
แล้วมันก็แบบสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นมันพอเราไปเที่ยวเขาก็ถ่ายรูปแอบถ่ายรูปเราเอาไปลงในในทางที่ดีบ้าง
รอดตายแล้ว นี่หอดแต่นั่นเลยพี่หนุ่มกรรชัย
แล้วในทางที่เสียบ้างอย่างเงี้ยครับเราก็พ้ยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้นพยายาม
ขอเสียงหน่อยครับพี่หนุ่มกรรชัยชูมือโอ โหกระแสชัยก็มี
save ตัวเองให้มากขึ้นเวลาเราจะไปเที่ยวไปดื่มอย่างเงี้ยครับผม
วันนี้อยู่กับหนุ่มกรรชัย จูงอย่างเดียวเรียนเรียนเชิญมาดามแพรด้วยนะครับ
อยากจะเตือนน้องๆครับสิ่งที่ ดีของรุ่นพวกรุ่นพี่ๆที่ที่เคยเป็นอดีตทีมชาติที่เคยเล่นทีมชาติมาสิ่งที่
น้องเบลด้วยครับ โอ้ท่านสอบต เออไม่ได้ทำ
ดีก็มีสิ่งที่ไม่ดีก็มี
โอเคเพื่อน
แต่ก็อยากให้น้องๆมองในสิ่งที่ดีเอาเอาไปทำตามเรื่องกินเรื่องดื่ม
ครับน้องโบสุนิตา โบสุนิตาจะถ่ายรูปกับเบลสุนิตา
ก็อยากให้ มันลดน้อยลงครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับเพราะว่า
อ่ะเชิญเลยครับท่าน ท่านสอบตสักรูปกับพ่อเฟรมกับอ่านะครับไม่ไม่บ้าน
ผมเคยผ่านมาแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วเราจะมาเสียดายทีหลังจริงๆแล้วยุคยุคนี้สมัยนี้น้องๆทุกคนที่ที่เล่นทีมชาติผมก็ว่าเขาดูแลตัวเองดีครับอย่างพวกเจพวกอะไรที่เขาไปเล่นอยู่ต่างประเทศเขาก็กลับมาเอาประสบการณ์ตรงนั้น
น้องด้วยอยากจะถ่ายรูปน้องพิกกี้น้อง
มาสอน มามามาเป็นตัวอย่างที่ดีในการดูแลตัวเองเขาก็เล่นได้เรื่อยๆ ผมสายเลือดชลบุรีอยู่แล้วครับ
เอ่อสมทบทุนบูรณะไม่ต้องโกนหัว
ผมว่าตามความคิดผมนะครับชลบุรีเขาจะค่อยๆสร้างสร้างเด็ก academy ขึ้นมาแต่ตอนที่พวกผมยุคพวกผมเล่นอยู่ถ้าใครไม่เจ๋งจริงไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆครับ academy แต่ทุกวันนี้
วันนี้น้องๆนะครับเยอะแยะเลยนะฮะ
academy ของชลบุรีขึ้นมาเยอะมากอย่างอย่างและก็ขึ้นมาซ้อมตอนตอนที่พวกผมเล่นอยู่และก็ได้ขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่เขาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์พอพวกผมเลิกปุ๊บและก็ขึ้นมา
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งอันนี้ก่อนนะครับตอนนี้ท่านว่าง
แล้วทีนี้มันมีอีกยุคนึงเนี่ยครับยุคตอนนี้ครับผมว่าน้องๆบางคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อปาประสิทธิ์นะฮะ
เขา มีอีโก้เขาสูงไปเขาคิดว่าเขาได้มาซ้อมกับชุดใหญ่แล้วแล้วเขาก็แบบมีเงินเดือนเยอะแล้วถ้าถ้าถ้าได้ขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่แล้วชุดใหญ่เซ็นสัญญาก็เงินเดือนอย่างน้อยๆก็ต้องมีสี่ห้าหมื่นขึ้นอยู่แล้วครับอยู่ชลบุรี
หลวงพ่อที่เตะ น้องเดียแกเพิ่งพาบาเยิร์นนะฮะ เดี๋ยวใจเย็นที่
เด็กพวกเนี้ยเขาจะคิดว่าเฮ้ยยังไงก็ซ้อมไปซ้อมเฮ้ยยังไงก็ได้เงินเดือนไปซ้อมได้เงินเดือนมันไม่เหมือนพวกผมตอนที่ที่พวกผมเล่นอยู่พวกผมเล่นเพื่อสโมสร
ขอโทษนะคุณไม่รู้จักใครเลยฮะ แว่นก็ไม่ได้ใส่โอ้โหมองไม่เห็น
พวกผมทุ่มยุคที่พวกผมได้แชมป์พวกผมบอกได้เลยว่าพวกผมแค่รวมใจกันตอนนั้นมาสเตอร์เด็ดเป็นโค้ชมาสเตอร์เด็ดพักพักครึ่งมา
ดูว่าตวัดไปทะลุ
มาสเตอร์เด็ดไม่ต้องพูดอะไรเลยพวกเองเห็นแฟนบอลไหมแฟนบอลเข้ามาดูเยอะแยะเลยเขาพูดแค่เนี้ยพอครึ่งหลังลงไปพวกผมก็วิ่งกันเล่นกันเต็มที่ครับถึงได้ประสบความสำเร็จแล้วพวกผมรวมใจกันได้แต่ทุกวันนี้ผมว่าสปิริตในทีมของชลบุรีผมว่ามันยังไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วกันครับพูดแบบแบบนี้ดีกว่ามันยังไม่เหมือนตอนยุคพวกผมเล่นยุคพวกผมเล่นพวกพี่วิ่งพวกน้องก็ต้องวิ่งมากกว่าพี่แต่ทุกวันนี้พวกพี่วิ่งพวกน้อง
เบาๆฮะ เอาพักกันทีฮะระวังนิดนึง ไม่ต้องมีผม เอ่อ
กลายเป็นไม่วิ่งอย่างเงี้ยครับมันเลยแบบ
ทีมเรานี่ชื่อทีมอะไรนะโทษที ทีมทีมที่เราเล่นเนี่ยชื่ออะไร
มันยังไม่
รวมสตาร์
ไม่สมดุลกันมันเลยมันเลยขาดขาดเกินเกินไปนิดนึงผลงานก็เลย
สูงอ่ารวมดาราพิกับสูงวันนี้ต้องยิงไม่ต่ำกว่าสองเม็ด
เป็นแบบนี้ครับแต่ผมก็ยังไงผมก็เชียร์ชลบุรีอยู่แล้วผมตามเชียร์อยู่ทุกแมตช์ครับผม
ฝั่งซ้ายนี่เป็น พวกเด็กๆนะฮะที่